จากจุดเริ่มต้นตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง สู่การเดินทางเข้าสู่ปีที่ สิบ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด กว่าหนึ่งทศวรรษที่อายุน้อยร้อยล้าน ออกเดินทางส่งมอบแรงบันดาลใจกว่า หนึ่งพันห้าร้อย เรื่องราว เพราะเราเชื่อเสมอว่าความรู้และแรงบันดาลใจเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการก้าวไปสู่ความสำเร็จ เราจึงออกเดินทางไปทั่วประเทศเพื่อค้นหาผู้คนที่พร้อมจะแชร์เรื่องราว จุดไฟ เติมฝัน เพื่อผลักดันให้คุณได้ก้าวไปสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จ และรอคอยให้คุณได้เป็นอายุน้อยร้อยล้านคนต่อไป อายุน้อยร้อยล้าน episode นี้พบกับโรงงานผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพระดับ สองร้อย ล้าน การส่งต่อธุรกิจข้าม generation จาก Local Made สู่ Future Innovation อย่าง Kenyaku โรงงานยาเก่าแก่กว่า สี่สิบ ปี ที่ต่อยอดเป็นโรงงานอาหารเสริมที่ใช้มาตรฐานระดับโลก นวัตกรรมนำเข้าจากญี่ปุ่น ให้บริการแบบครบวงจร และสร้างความสำเร็จที่ยั่งยืนให้กับลูกค้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ก้อง
อ่าและนี่คืออายุน้อยร้อยล้านของเราในวันนี้นะฮะคุณภูเจ้าของโรงงาน Kenyaku นี่เองครับต้องเรียนถามครับ
ครับ
Kenyaku นี่แปลว่าอะไรครับ
Kenyaku นะครับมาจากภาษาญี่ปุ่นนะครับซึ่งคำว่าเคนแปลว่าสุขภาพที่ดีนะครับส่วนยากุแปลว่ายาครับดังนั้นรวมกันจึงแปลว่ายาเพื่อสุขภาพที่ดีครับครับ
เคนยากุก่อตั้งมาแล้วทั้งหมดกี่ปีครับ
ตอนนี้ก้าวสู่เข้าปีที่สี่สิบเอ็ดแล้วครับผมพี่ก้อง
โอ้โหนานมากสี่สิบเอ็ดปีมาถึงตัวคุณภูฮะ
ครับ
หน้าตาใสขนาดนี้คุณภูอายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ปัจจุบันอายุสามสิบสามปีครับ
เข้ามาทำงานเข้ามาดูแลเข้ามาบริหารที่ Kenyaku กี่ปีแล้วครับ
ปีนี้ก็สิบปีได้แล้วครับผม
สิบปีแล้วเข้ามาเริ่มตอนอายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนั้นอายุประมาณสักยี่สิบสี่ครับผม
เป็นไงฮะสนุกไหมเข้ามาทำ
ท้าทายครับช่วงนั้นเพิ่งจบปโทใหม่ๆนะครับเราก็ต้องมาเรียนรู้งานที่นี่ตั้งแต่ต้นเลยครับ
ครับ ครับ
เราเรียนรู้จากในส่วนของการตลาดการผลิต
ครับ
การทำ คิว ซี เราต้องเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นใหม่หมดเลยนะครับคือต้องเอาความรู้ที่เคยเรียนมามาเรียนรู้ใหม่ที่นี่หมดเลยครับ
ครับ ช่วยบอกนะฮะยอดขายปีที่แล้วของ Kenyaku นี่เท่าไหร่ครับ
สองร้อยล้านครับ
สองร้อยล้านนี่เราแบ่งสัดส่วนเป็นอะไรจริงๆแล้ว Kenyaku นี่ทำธุรกิจอะไรประเภทไหนลูกค้าเป็นใครครับ
Kenyaku เป็นโรงงานผลิตยาและนำเข้าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากทั่วทุกมุมโลกครับ
ครับ
เราให้บริการกับผู้ที่อยากจะมีแบรนด์สินค้าเป็นของตัวเองนะครับ
ครับ
ทางเราให้บริการทางด้านการผลิตจนถึงการดูแลในส่วนของการทำธุรกิจต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการตลาด การให้ข้อมูลลูกค้า ซึ่งเราให้บริการตรงนี้
ครับ
ครบถ้วนครับ
เผื่อคุณผู้ชมเรามีคำถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องยาแล้วก็เสริมอาหารเนี่ยและเกี่ยวกับสุขภาพเนี่ยการเติบโตเนี่ยยังคงต่อเนื่องไหมเพราะทุกปีนี่เติบโตต่อเนื่องตลอดเวลาครับ
ในส่วนของธุรกิจอาหารเสริมนะครับอาจจะโตแซงภาวะโควิดนะครับเพราะว่าคนหันมาดูแลรักษาสุขภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ
ครับ
และในส่วนของยาเองก็เป็นหนึ่งในปัจจัยสี่อยู่แล้วซึ่งทำให้ธุธุรกิจนี้ไม่สามารถที่จะหดตัวได้เลยครับมีแต่นับวันจะโตขึ้นเรื่อยๆครับ
วันนี้ขอบคุณมากมากที่มีโอกาสได้เจอคุณภูฮะทราบมาว่าที่ Kenyaku เนี่ยก็เป็น Future Innovation ของวิธีการทำเสริมอาหารเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นยังไงครับ Future Innovation เนี่ยครับ
แต่ก่อนนะครับเรานำในส่วนของโสมสกัดมาใช้เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในหนึ่งอาทิตย์เราจะต้องมีผลิตภัณฑ์ใหม่ออกทุกๆอาทิตย์เลยครับ
ห้าสิบสองสัปดาห์จะต้องมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆให้พวกเรา
ห้าสิบสอง ถูกต้องครับผม
ได้มาใช้กันเผื่อว่าเพื่อนๆของเราคุณผู้ชมของเราอยากจะเห็นโรงงานอยากจะเห็น Innovation ของการผลิตเสริมอาหารและยาคุณภูช่วยพาพวกเราไปดูได้ไหมครับ
ยินดีเลยครับพี่ก้อง
อ่าขออนุญาตเลยครับวันนี้ครับ
ครับเชิญในนี้เลยครับ
โอ้ต้องขอบอกคุณผู้ชมเลยนะฮะกว่าจะเข้ามาในโรงงานนี้ได้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับเนี่ย
ครับผมเราต้องใส่ใจเรื่องความปลอดเชื้อนิดนึงครับพอดีว่าที่นี่จะผลิตห้องแบบ
ต้อง ครับ
clean room นะครับก็คือการปลอดเชื้อนั่นเองครับ
ครับ นี่คือทั้งหมดนี่คือเป็นมาตรฐานอุตสาหกรรมที่ใช้ผลิตยา
ถูกต้องครับผมอันนี้ก็คือลมที่ผ่านการกรองเชื้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราก็จะมีการส่วนของดูดอากาศกลับไปกรองอีกทีนึงนะครับ
ครับ และเครื่องเยอะมากๆเลยอันนี้มีเครื่องอะไรบ้างครับเนี่ย
อันนี้เริ่มต้นตั้งแต่แรกเลยครับ อันนี้คือเครื่อง Wet Mixing นะครับ High Speed Granulator นะครับผม ส่วนผสมของยาทั้งหมดจะเริ่มจากที่นี่หมดเลยครับผมก็คือเราจะใส่ส่วนผสมต่างๆ
ครับ
เข้าไปในเครื่องนี้ในปริมาณที่กำหนดของทางแต่ละสูตรครับ ที่เราจะเอาไปเข้า process ต่อไปต่อ
อ่าเดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปดีกว่านะครับ
ได้ครับ
ครับนี่เราอยู่ข้างหลังเครื่องพิเศษที่ว่านั้นมันคือเครื่องอะไรครับ
อันนี้คือเครื่องเคลือบเม็ดยาเคลือบน้ำตาลครับผม เคลือบน้ำตาลเรียบร้อยแล้วครับ เหลือแค่ polishing เท่านั้นเองครับผม
ครับเดี๋ยวขอดูได้ไหมครับ
ได้ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนวิธีการทำงานได้เลยนะครับ
อันนี้คือเครื่องอะไรครับคุณภู
เครื่องตอกเม็ดยาครับผมก็มีหน้าที่ในส่วนของการขึ้นรูปเม็ดยาต่างๆนะครับ
ครับ
ให้ออกมาเป็นในส่วนของเม็ดต่างๆนะครับ
ครับ
ซึ่งเครื่องนี้นะครับมีไซส์อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง สากครับผม เป็นเครื่องตอกที่หมุนหนึ่งรอบก็จะมีเม็ดยาออกมา ยี่สิบสอง เม็ดครับ
อย่างชั่วโมงหนึ่งครับเครื่องตัวนี้นี่ผลิตได้กี่เม็ดนะครับ
ห้าหมื่น เม็ดครับผม
ห้าหมื่นเม็ดโอ้โหแปดชั่วโมงก็สี่แสนเม็ดแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับถูกต้องครับ
ครับงั้นขอลองกดดูได้ไหมครับ
ได้ครับ เชิญเลยครับพี่ก้อง
อ๋อ อ๋อมันหมุนหมุนข้างในข้างในคือมวลสาร
ใช่ครับผม เราจะกรอกเข้าไปตรงนี้เลยครับ
อ๋อ ถ้าเป็นอาวุธอันนี้เป็นปืนกล
ใช่ครับผมถูกต้องเลยครับอ่าอันนี้เราก็จะมี คิว ซี อีกครั้งหนึ่งครับในส่วนของการเช็คความคมของเม็ดยา น้ำหนักของเม็ดยา ซึ่งตรงนี้เราจะเข้ามาสุ่มดูทุกๆ สิบห้า นาทีครับทำให้เครื่องจักรที่รันไปเนี่ยมั่นใจได้เลยครับว่าเม็ดยาแต่ละเม็ดที่เราออกจากโรงงานเราไปเนี่ยมีคุณภาพเท่ากันทุกเม็ดครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ จากโรงงานยา ตอนนี้เรามาอยู่ที่โรงงานเสริมอาหารแล้ว
ครับผมครับผม
ฮะห้องนี้คืออะไรขออนุญาตเข้าไปได้ไหมครับ
ครับผมเชิญเลยครับพี่ก้องครับอันนี้คือห้องบรรจุแคปซูลของทางโรงงานเรานะครับก็จะเป็นเครื่องแบบว่า
อ่าครับ ครับ
automatic ทุกอย่างเลยครับผมแค่เพียงเราใส่ตัวยาเข้าไปทุกอย่างก็จะออกมาเป็นแคปซูลให้เราเรียบร้อยเลยครับมาตรฐานที่เราได้คือ
ครับ
จี เอ็ม พี Food ซึ่งทาง เอส จี เอส ออกใบ cer ให้เราโดยให้คะแนนเราถึงร้อยคะแนนเต็มเลยครับ
หนึ่งร้อยคะแนนเต็ม โรงงานดีๆแบบนี้ไม่ทราบว่าผลิตเสริมอาหารให้กับแบรนด์ทั้งหมดกี่แบรนด์นะครับ
ทั้งหมดตอนนี้มีอยู่ประมาณสิบแบรนด์ได้ครับผมที่เราดูแลอยู่ครับ
ครับ เวลาเราผลิตให้เขาแบรนด์แต่ละแบรนด์ขายดีไหม
ดีครับผมก็เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านต่อแบรนด์เลยครับ
อ๋อ เดินดูรายการผลิตของโรงงาน Kenyaku แล้วนะฮะ ตอนนี้ขอดูสินค้าแบบชัดๆเลยได้ไหมฮะ
ได้ครับยินดีเลยครับพี่ก้อง
ครับจริงๆแล้วเรามีสินค้าอะไรยังไงบ้างครับ ปีปีหนึ่งเราผลิตกี่ เอส เค ยู ครับ
อ๋อปีปีหนึ่งเนี่ยเราผลิตมากกว่า ห้าสิบ เอส เค ยู เลยครับผมต่อปีนะครับ
ครับผม
จริงๆแล้ว เอส เค ยู ของเราทั้งหมดเรามีเกือบ สองร้อย เอส เค ยู เลยครับผม แต่ว่าตัว Product ที่เด่นๆของเราเลยนะครับ ในส่วนของอาหารเสริมก็คือตัวนี้เลยครับ โคลจินดี ผลิตภัณฑ์ของบริษัท D Network ครับ ประกอบไปด้วย เก้า สิ่งมหัศจรรย์ครับผมจะมีในส่วนของโสม
ครับ
ถั่งเช่า เห็ดหลินจือ นมผึ้ง เบต้าคูแคน เบต้าเอ็กซ์คูเบต สารสกัดจากองุ่น และก็สารสกัดจากเปลือกสนครับ
ครับ อย่างเสริมอาหารของเราน่ะสิ่งที่เรามีและก็แตกต่างจากที่อื่นเนี่ยคือเรามีสารอาหารอะไรยังไงบ้างอะครับ
เราเชี่ยวชาญทางด้านสารสกัดจากในแถบเอเชียนะครับเช่นโสม
ครับ
ถั่งเช่า เห็ดหลินจือ เป็นต้น
ครับ
เรายังเป็นเจ้าแรกนะครับที่นำนวัตกรรมโสมสกัดมาใช้ในส่วนของอาหารเสริมอีกด้วยครับ
ขายดีไหม
ดีมากเลยครับผม ปีที่พีคๆเนี่ยเราขายได้ตัวเดียวเราขายได้ หนึ่งร้อย ล้านบาทเลยครับผม
ครับอันนี้ตัวนี้ตัวเดียวแบรนด์นี้แบรนด์เดียวนะฮะ
ครับผม
อ่าอย่างอื่นอันนี้คืออะไรครับ อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือ อ่า ยาวิตามินเคลือบน้ำตาลครับผมที่เรา
อ๋อที่เราดูที่โรงเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับถูกต้องครับผม
อ๋อ อันนี้คือก่อนผ่าครับ
จะเป็นการในส่วนของการกลบกลิ่น และก็ทำให้ผู้บริโภคทานได้ง่ายขึ้นครับ
ครับผม
ส่วนอันนี้คือการที่เราแตกออกมาจะมีกลิ่นฉุนนิดนึงนะครับ
อ๋อ ข้างในมีกลิ่นยา
ใช่ครับ เป็นกลิ่นของวิตามินและเฟอรัส และก็ mineral ครับผมแต่ละชั้นมีหน้าที่ในการทำงานของมันเองนะครับ
ครับ
ในส่วนของชั้นแรกจะเป็นในส่วนของวิตามินนะครับ
ครับผม
ส่วนของชั้นต่อไปเราจะเรียกว่าชั้นของ shellac ชั้นต่อไปเราจะเป็นการเตรียมการเพื่อให้ ตัว mineral กับ ferrous เกาะอยู่ในชั้นถัดไปนะครับคือในชั้นสีน้ำตาลนั่นเองนะครับ
ครับ
ชั้นต่อไปเราก็จะเคลือบทับอีกทีหนึ่งนะครับ เราเรียกว่าชั้น smooth และก็ subcoat ครับ
ครับ
เพื่อให้ตัว ferrous และ mineral เนี่ยมีความคงตัวที่ดีขึ้น หลังจากนั้นเราจะเข้าสู่กระบวนการเคลือบน้ำตาลและเคลือบสีอีกทีหนึ่งครับ
ครับ
อันนี้เป็นโน้ตฮาวจากประเทศญี่ปุ่นเลยครับพี่ก้อง
เป็นโน้ตฮาวจากประเทศญี่ปุ่น
ใช่ครับ
ครับสิ่งที่ทำทั้งหมดนี่คือเพื่อให้ผู้ทานสามารถทานได้อย่างง่าย
ง่ายได้ครับผม
อ๋อและหมวดหมวดดังต่อไปนี้คืออะไรครับ
ในหมวดนี้จะเป็นในส่วนของยาจิตเวชครับ
ครับผม
ทางเราเชี่ยวชาญทางด้านยาจิตเวชค่อนข้างมากครับ เราก็มีในส่วนของกลุ่มยาจิตเวชเกือบทุกหมวดเลยครับผม
ครับสำหรับช่วงต่อไปฮะทราบว่าเส้นทางระยะเวลา สี่สิบ ปีเนี่ยเดินทางผ่านอะไรต่างๆมามากมายแล้วมีเรื่องราวที่พร้อมที่จะให้กำลังใจกับ
ครับ
sme นะฮะที่อาจจะเกิดภาวะที่ต้องต่อสู้อย่างทุกวันนี้เป็นไปได้ที่จะแชร์เรื่องราวนี้กับพวกเราได้ไหมครับ
ได้ครับ ยินดีเลยครับ
ครับ
เกียรติภูมิที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้อยู่ที่เราไม่เคยล้มแต่อยู่ที่เราลุกขึ้นทุกครั้งที่ล้มต่างหาก ขงจื้อ กว่าคุณภูจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับโรงงาน Kenyaku โรงงานผลิตภัณฑ์ความงามระดับ สองร้อย ล้าน ต่อยอดจากโรงงานยาที่เก่าแก่กว่า สี่สิบ ปี ให้มีมาตรฐานระดับโลกไม่ใช่เรื่องง่าย เส้นทางการเดินทางครั้งนี้จะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ
คุณยังคงอยู่กับอายุน้อยร้อยล้านครับกับแขกคนพิเศษของเรานะฮะเจ้าของโรงงาน Kenyaku ที่อายุเพียงแค่ สามสิบสาม ปีเท่านั้นนะฮะโรงงานแห่งนี้ก่อตั้งมา สี่สิบ ปีฮะมีเรื่องราวมากมายที่ให้เราได้เรียนรู้กันเพื่อเราจะสามารถพา sme ทุกคนเป็นบทเรียนสามารถจะผ่านช่วงธุรกิจนี้ไปได้
ครับ
ขอข้อมูลในวันนี้ได้ไหมครับ
ได้ครับยินดีเลยครับพี่ก้อง
ต้องเรียนถามครับคุณภูดูแลธุรกิจนี้เข้ามาร่วมกับ Kenyaku ประมาณกี่ปีแล้วนะครับ
อ๋อผู้เข้ามาได้ประมาณสิบปีแล้วครับผม
เข้ามาสิบปีต้องเรียนถามสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ในช่วงเป็นไงครับช่วงที่กำลังรุ่งหรือกำลังเริ่มก่อสร้างหรือเริ่มที่กำลังเปลี่ยนแปลงครับ
ช่วงเวลานั้นที่ผมเข้ามาเนี่ยธุรกิจเข้าสู่ภาวะตัวแดงอยู่นะครับเพราะว่าเราต้องมีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นระบบมาตรฐานต่างๆการลงทุนเพิ่มเติมปรับเปลี่ยนโครงสร้างต่างๆนะครับอีกทั้งประกอบกับยุคก่อนที่ผมจะเข้ามาเศรษฐกิจไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผลประกอบการของ
ครับ ครับ
Kenyaku ก็ติดลบมาโดยตลอดครับ
ครับผมสำหรับใครที่ธุรกิจอาจจะติดลบอยู่ดูเรื่องราวนี้เป็นแรงบันดาลใจได้ต้องเรียนถามครับ Kenyaku ก่อตั้งเป็นยังไงบ้างครับช่วงเริ่มต้น
ในช่วงเริ่มต้นนะครับเราก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ครับเราก่อตั้งร่วมกับนักลงทุนชาวญี่ปุ่นและก็นักลงทุนชาวไทยครับจัดตั้งขึ้นเพื่อผลิตยาเพื่อจำหน่ายภายในประเทศนะครับโดยที่จะมีบริษัทจำหน่ายให้เราอยู่สองบริษัทด้วยกันก็คือบริษัท
ครับ
เอเชียน ที เจ ดี และก็บริษัทชิวมิตรประเทศไทยจำกัดครับผม
ครับความตั้งใจของการก่อตั้ง Kenyaku ในช่วงนั้นคืออะไรครับ
ช่วงแรกก็คือเราอยากผลิตยาภายในประเทศให้พี่น้องชาวไทยได้มีมาตรฐานยาในระดับสากลได้ใช้กันนะครับประกอบกับว่าการนำเข้ายาในช่วงนั้นมีภาษีนำเข้าค่อนข้างสูง ซึ่งสูงถึงประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ เราก็เลยจำเป็นจะต้องหาทางลดต้นทุนในส่วนของกำแพงภาษีลง ด้วยการที่จะผลิตยาภายในประเทศนะครับ ไม่ต้องเสียภาษีณจุดนั้นครับ เลยเกิดเป็นในส่วนของโรงงาน Kenyaku ขึ้นครับ
การก่อตั้งเป็นยังไงผลธุรกิจเป็นยังไง business model เป็นยังไงครับช่วงนั้น
เป็นอย่างนี้มาจนถึงยุคประมาณสัก สามสิบ ปีได้ครับผม ยอดขายก็ลุ่มๆดอนๆมาตลอด เพราะเราไม่มีนโยบายที่จะขยายธุรกิจให้บริษัท Kenyaku ทำให้บริษัท เอ่อ เริ่มติดลบมาเรื่อยๆ จนมาถึงเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ บริษัทก็ภาวะตัวแดงหนัก ประกอบกับเราต้องเข้าสู่ภาวะที่จะต้องปรับปรุงโรงงานเพื่อให้ผ่านมาตรฐาน อย.ด้วยครับ ช่วงนั้นเราก็ทำอะไรกันไม่ถูกเลยครับ คุยกันว่าเราจะเอา Kenyaku เนี่ยไปทำเป็นอพาร์ตเมนต์ดีหรือเปล่า เพราะว่ามันไม่มีวี่แววว่าจะไปรอดเลยครับ
ครับ
ตอนนั้นทุกคนก็ถอดใจกันหมด ผู้บริหารก็เริ่มถอยตัวลง เหลือเพียงคุณตุ้นหานไกรพงษ์เท่านั้นนะครับ ที่เห็นถึงโอกาสของบริษัท Kenyaku ครับ ก็เลยได้ดึงบริษัทชูมิตรมากลับมาลงทุนอีกครั้งหนึ่ง และก็เรียกตัวผมที่เป็นหลานนะครับ
ครับ
ให้มาช่วยดูแลที่บริษัท Kenyaku หน่อย เพราะว่าเราจะปรับเปลี่ยนในส่วนของกระบวนการทำงานทั้งหมด
ครับ
รวมทั้งการบริหารด้วย ตอนนั้นแหละครับ เป็นโอกาสที่ผมได้เข้ามาที่บริษัท Kenyaku ครับผม
ครับ เพื่อจะเป็นสิ่งให้พวกเราได้เรียนรู้ครับนั่นหมายความว่าทำธุรกิจแล้วตัวแดงติดก็หมายถึงว่าติดลบ
ติดลบเป็นหนี้เลยครับผมก็
ติดอยู่เยอะไหมครับ
ถึงร้อยล้านเลยครับช่วงนั้น เพราะว่ามันขาดทุนสะสมมาโดยตลอดครับพอขาดทุนสะสมมาร่วม
ครับ
สามสิบ ปีเนี่ย พอถึงปีสุดท้ายเนี่ยมันก็หนักถึงขั้นร้อยล้านเลยครับ เราจำเป็นจะต้องเคลียร์ในส่วนของงบการเงินทั้งหมดนะครับ ปรับเปลี่ยนในส่วนของพอร์ตการเงิน ไม่ว่าจะเป็นการดึงเอาสินทรัพย์ออกไปขาย เพื่อเปลี่ยนในรูปเงินเงินสด เพื่อจะกลบหนี้ให้หมดนะครับ มันหาทางออกไม่เจอจริงๆ
ครับงั้นสิ่งที่ต้องตัดสินใจคือว่าหนึ่งเราจะเปลี่ยน Kenyaku ให้เป็นอพาร์ตเมนต์คือเลิกกิจการนี้ไปเลยหรือจะไปต่อดี
ใช่ครับ
อันนั้นวิธีคิดและการตัดสินใจของ Kenyaku ในช่วงนั้นคืออะไรครับ
ทางคุณตุ้นเองที่เป็นผู้บริหารบริษัทชูมิตรนะครับ เล็งเห็นว่าตัว Kenyaku เนี่ยยังมีโอกาสที่จะไปรอด เลยดึงผมเข้ามา และก็ปรับเปลี่ยนส่วนของโครงสร้างโรงงานใหม่ทั้งหมด เพิ่มช่องทางในการจัดจำหน่ายโดยการเพิ่มลายอาหารเสริมเข้ามา และก็ปรับในส่วนของยาว่ายาตัวไหนไม่ทำกำไร เราจะไม่ขาย เราจะเลือกเฉพาะยาที่มีคนสนใจครับ ส่วนยาตัวไหนที่ไม่มีคนสนใจเราจะไม่ผลิตครับผม
เหมือนเข้ามาเคลียร์ดูว่าสินค้าของเราตัวไหนไปได้ไม่ไปได้จัดพอร์ตสินค้าของเราใหม่
ถูกต้องครับผม เพราะว่าสินค้าเมื่อก่อนเรามี เยอะกว่านี้ครับในส่วนของตำรับยามีเกือบร้อยตำรับครับผมแต่เราคัดออกเพราะว่าในส่วนของตัวที่ไม่สามารถขายได้เนี่ยมันจะหนักในส่วนของทั้งทั้งต้นทุนหนักในส่วนของวัตถุดิบที่เราต้องแบกหนักในส่วนของ raw mat ที่เราต้องสั่งไว้ทุกอย่างเลยครับถ้าเกิดเราไม่เคลียร์มันออกไปเนี่ยมันเหมือนจะเป็นภาระให้เราลุยต่อไปข้างหน้าไม่ได้ดังนั้นเราต้องทำยังไงก็ได้ให้บริษัทเรารู้สึกเบาที่สุดก่อนในช่วงแรกครับเราจึงเหลือตัวผลิตอยู่ไม่กี่ตัวครับเพื่อให้บริษัทเราเบาและพอที่จะวิ่งก้าวไปข้างหน้าได้
สิ่งที่เราเรียนรู้จากเหตุการณ์ในครั้งนั้นเผื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อ sme นี้คืออะไรครับ
เราได้ขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานหลายๆหน่วยงานนะครับไม่ว่าจะเป็นธนาคารไม่ว่าจะเป็นในส่วนของภาครัฐที่ปรึกษาทุกคนต่างบอกว่าเอ๊ะ คุณจะปรับปรุงยังไงมันก็ไม่มีทางน่าจะไปได้นะทำให้บริษัทของเรากลับเข้ามาประชุมปรึกษากันอีกทีนึงว่า เราเอาเวลามัวแต่ไปพึ่งคนอื่นเนี่ยมันน่าจะไปไม่รอดจริงๆเราควรกลับมาคุยกันเองดีกว่าไหมว่าวิธีการที่จะทำให้บริษัทรอดอ่ะมันมีทางใดบ้างนั่นแหละครับเป็นสิ่งที่จุดประกายทำให้พนักงานของ Kenyaku ร่วมไม้ร่วมมือกันช่วยกันทำงานหาแนวทางในการทำงานหาทางออกให้ได้ครับมีอยู่สุภาษิตหนึ่งที่จำได้ขึ้นใจของ Kenyaku เลยครับก็คือทำไม่ได้ไม่ได้ต้องทำได้ครับผม
ทำไม่ได้ไม่ได้
ต้องทำได้ครับนั่นแหละครับเป็นจุดเปลี่ยนเลยครับหลังจากนั้นที่เราขาดทุนในส่วนของร้อยล้านเราก็เริ่มทำในส่วนของโรงงานอาหารเสริมขึ้นโชคดีครับที่ได้ partner ที่ดีอย่างบริษัท D Network ที่เขาเข้ามาผลิตอาหารเสริมกับเราเป็นที่แรกและก็เป็นผลิตภัณฑ์ชิ้นแรกของบริษัทเขาด้วยนะครับ ก็เลยเกิดเป็นในส่วนของบริษัท D Network ในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า Collagen D ครับ ตัวนี้แหละครับทำให้เราสามารถที่จะลืมตาอ้าปากได้
ครับ
เป็นผลิตภัณฑ์ตัวเดียวที่เราเริ่มต้นจากติดลบกับเขายอดขายปีแรกนะครับอยู่ที่ประมาณสัก หลักสิบล้านครับปีต่อมาก็ขึ้นเป็นหลักสักสี่สิบล้านได้ จนผ่านไปห้าปีครับ product ตัวเดียวนะครับขายได้ถึงร้อยล้านต่อหนึ่งตัวเลยนะครับทำให้บริษัท Kenyaku กลับมาจากติดลบกลับมาขายได้อีกครั้งนึงมีกำไรอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ ครับ บทเรียนของการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ที่เราเปลี่ยนแปลงไปข้างหน้าแล้วเกิดผลลัพธ์แบบนี้มันคืออะไรครับที่ให้เราได้เรียนรู้
เราต้องเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เราทำมันมีทางออกอยู่เสมอครับแล้วก็ต้องเวลาทำนะครับอย่าคิดว่าเราจะทำไม่ได้ต้องคิดว่าทำได้แต่อย่างเดียวครับยิ่งเราไปคิดทางอื่นเนี่ยเราจะโฟกัสไม่ถูกจุดพอโฟกัสไม่ถูกจุดเราก็จะไม่มีวันไปถึงเส้นชัยของเราได้ดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดก็คือทำทำทำและทำครับผม
ครับ เราต้องถามฮะถ้าอยากจะมาที่ Kenyaku เนี่ยค่าใช้จ่ายในการที่เราจะต้องลงทุนเนี่ยต้องมีเท่าไหร่บ้างครับ
เริ่มต้นนะครับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาทครับผมโดยที่ในส่วนของเม็ดเพนเม็ดเคลือบฟิล์มและแคปซูลเนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าหมื่น เม็ดครับผม ในส่วนของรูปแบบผงซอง sachet นะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ซองขึ้นไปครับ
ครับผมและนอกจากผลิตให้แล้วยังสามารถให้คำปรึกษาได้ด้วย
ใช่ครับเรายินดีให้คำปรึกษาทางด้านการตลาดให้ reference ให้ข้อมูลต่างๆกับทางลูกค้าเป็นอย่างดีครับทางเรายังมีทีมผู้เชี่ยวชาญที่คอย training product ให้กับทางลูกค้าด้วยครับ
ใครอยากเข้ามานี่ต้องติดต่อช่องทางไหนครับ
ติดต่อได้ผ่านทาง Facebook Official Kenyaku และ Line Official Kenyaku ได้เลยครับ
ความมั่นใจที่ว่ามาที่เคนยากุเนี่ยแล้วจะแตกต่างไปที่อื่นเนี่ยคืออะไรครับ
ทางเราสามารถที่จะดีไซน์สูตรเฉพาะให้กับลูกค้าซึ่งไม่เหมือนใครในตลาดได้เลยครับด้วยนวัตกรรมการคิดค้นด้วยเภสัชกรระดับด็อกเตอร์เลยครับ
นอกจากเตรียมทุนมาแล้ว เวลาใช้เวลาประมาณกี่เดือนนะครับ
ใช้เวลาในการขึ้นทะเบียนสำหรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารใหม่นะครับอยู่ที่สามเดือนครับผมก็จะมีสินค้าพร้อมจัดจำหน่ายได้เลยครับ
ถ้า อ๋อถ้าขึ้นทะเบียนใหม่ใช้เวลาสามเดือนแต่ถ้าขึ้นทะเบียนไว้แล้ว
เข้ามาแล้วซื้อได้เลยครับผมทางเรามีผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นทะเบียนพร้อมจำหน่ายเลยครับ
ครับคุณภูครับผมเชื่อว่าตอนนี้คงมี sme หลายๆคนต้องการกำลังใจจากคุณภูฮะในฐานะคนที่เคยผ่านเหตุการณ์บริษัทติดตัวแดงมาก่อนบริษัทไม่เป็นอย่างที่เราคาดหวังมาก่อนคงมี sme หลายคนต้องการกำลังใจจากคุณภูฮะถ้าจะบอกพวกเราจะบอกว่าไงบ้างครับ
ก็ขอเป็นกำลังใจให้ sme ทุกท่านนะครับผ่านรอดโควิดครั้งนี้ไปนะครับเราต้องตั้งสติให้ไวนะครับในส่วนของเหตุการณ์ต่างๆมันเกิดขึ้นมาแล้วมันก็จะผ่านไปครับถ้าเกิดเรามีสติยึดมั่นอยู่ตลอดเราจะไม่กังวลกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและเราจะมองเห็นเส้นทางที่รอดไปอย่างข้างหน้าได้อย่างแน่นอนครับถ้าคุณทำแบบนี้ได้คุณสามารถเป็นอายุน้อยร้อยล้านคนต่อไปได้เลยครับ
เพราะโลกของการทำธุรกิจ ใครพัฒนาได้เร็วกว่า มีคุณภาพมากกว่า ผู้นั้นย่อมอยู่เหนือคู่แข่งขัน ไม่ว่าธุรกิจของคุณจะเป็นอะไร การพัฒนาสู่โลกแห่งเทคโนโลยีจึงเป็นเรื่องสำคัญ จงค้นหานวัตกรรมใหม่ๆ มองหาความต้องการของตลาด หรือปัญหาของลูกค้าให้เจอ แล้วตอบโจทย์ให้ตรงจุด ที่สำคัญจงรักษาความเชื่อมั่นของลูกค้าที่มีให้ยั่งยืน ปลายทางแห่งความสำเร็จย่อมเป็นของคุณ อย่างแน่นอน อายุน้อยร้อยล้าน ภูรพัฒน์ หานไกรพงศ์
อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็ subscribe ติดตามกดกระดิ่งช่องอายุน้อยร้อยล้านกันไว้ด้วย คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจ แล้วก็แรงบันดาลใจของนักธุรกิจดีๆ ที่พวกเราจะเอามาเล่าให้ฟังเอามาสัมภาษณ์ตลอดทั้งปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ และหวังว่าเราจะได้สัมภาษณ์คุณเป็นอายุน้อยร้อยล้านคนต่อไปครับ